สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนเปิลจะฆ่าเชื้อ อีกรอบนะคะ แต่ตอนนี้เนเปิลขอ กินน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่น นะคะ มันเหมือนมันยังไม่หายเพราะว่ามันร้อน
อ่ากินนะลูก
อื
กินน้ำมะนาวอุ่นๆ
ม อืมเอามะนาวไว้ไว้ให้หน่อยครับ
แม่บีบใส่แล้ว ร้อนไหม เป่าก่อน
ไม่
เปรี้ยวเปล่า เปรี้ยวเปล่า เอาน้ำใส่อีกเปล่า
นะคะแม่เรากำลัง
นะคะ
เอาแต่แขวแอวยังดี เห็นจังสิก็อย่าเพิ่งเจอสายตา
อ่า ผู้ป่วยโควิดอารมณ์ดีนะคะ
<laughs> กินหมดเลยเหรอ
ก็ไม่ต้องหมดค่ะ ก็จิบจิบเอาค่ะ
เอา ทีละจิ๊บเหรอ
จ้า ร้อนๆอยู่นะคะ ร้อนเปล่า
ร้อน
เป่าสิคะ
ทีละจิ๊บก็ทีละเท่านี้
ดีๆค่ะเร็ว
นี่ทีละเท่านี้ค่ะ
อ่าเป่าเร็ว ฮึบมันจะได้อุ่นๆคอฮึบอ่ะ เปรี้ยวเปล่า
หวานเจี๊ยบอร่อยมากเปรี้ยว
อ่ะดีๆดีๆค่ะ
เปรี้ยวอยู่นิดหน่อย
เอาอุ่นๆ
เอาแต่แถวแอวยังดี เห็นจังสิเลยนะจึงเจอสายตา
<laughs>
เพื่อนส่งไปให้พี่แม็ก
อ่ะค่ะเร็วๆ กินอีกค่ะ น้ำไหมลูก
กินน้ำ
กินน้ำเร็วจะได้เก่งๆค่ะ
นี่น้ำมันเป็นสี
เอาแบบให้เต็มช้อนแล้วก็ <sniffs> เลยอย่างนี้ไหมลูก
อืม อันนี้เหรอ
ค่ะ เป่าเป่าเป่าก็จะได้อุ่นๆคอด้วย
เอาแต่แขวแอวยังดี เห็นจังสิว่าน่าจะเจอสายตา
โอเค นั่นเห็นไหมไอแตกแล้วเร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ให้กินหมดหรอก กินอีกช้อนหนึ่งพอ ช้อนใหญ่ๆหน่อยค่ะ บึ้มบึ้มหน่อยค่ะ ใหญ่ๆบึ้มบึ้มเหมือนตัวเปิ้ลนะคะ
ร้อน เอาไปค่ะ คุณแม่ก็จะกินเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ